สรุปข่าวกิจกรรมเทศบาลตำบลแม่ระมาดระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมทั้งนายทวิสุทธิ์ช่วย สมาชิกสภาเทศบาล ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายบัญญพลสุริเมือง ประธานสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งนายธนงศักดิ์แซ่อึ้ง และนางวรัญญากันจันทร์ สมาชิกสภาเทศบาล ได้สำรวจพื้นที่ ดำเนินโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำ หมู่ที่สอง และหมู่ที่สาม เพื่อบรรจุไว้ในแผนพัฒนาเทศบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดและนายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานของกองช่าง ซึ่งได้ดำเนินการซ่อมแซมรางระบายน้ำ สู่ลำห้วยหมู่ที่สอง ตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง และนายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งนายบัญญพลสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ได้ร่วมต้อนรับศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบภาคประชาชน ซึ่งได้มาตรวจเยี่ยม และมอบป้ายหน่วยบริการชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบเทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งสอบถามปัญหา พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อนำมาปรับใช้ในระบบการทำงาน ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนายพุชพงษ์สารวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้เข้าร่วมการประชุมเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอแม่ระมาด ณ ห้องประชุมอำเภอแม่ระมาดชั้นสอง นายสมบูรณ์บุญมาก สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานของงานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัด ซึ่งได้ดำเนินการติดตั้งระบบเสียงตามสาย ชุมชนสันเก้ากอหมู่ที่หก ตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้ากอง ได้ร่วมประชุมเพิ่มเติมแผนพัฒนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยให้ดำเนินการตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้ดำเนินการประชุมหารือ โครงการส่งเสริมอาชีพ ด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์ และผักปลอดภัย ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ตั้งจุดตรวจคัดกรอง สำหรับผู้เข้าออกตลาดสดเทศบาล โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผาก ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งเป็นวิธีการใช้ตรวจหาอาการเบื้องต้นของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชน สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ก่อนเข้ามายังตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการเก็บขยะอันตรายในชุมชน ภายในเขตเทศบาล และตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์วัดดอนแก้วหมู่ที่ หก และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากการประชาสัมพันธ์ สำนักปลัด ดำเนินการซ่อมแซมระบบเสียงตามสาย ชุมชนสันเก้ากอม และชุมชนดอนแก้วหมู่ที่ หก และได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดน้ำทำความสะอาดตลาดสด ส่งน้ำอุปโภคบริโภค และตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก